ตรงนี้คงไม่นานนะครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูจันทร์สิริพัฒนาภรณ์ เจ้าคณะตำบลคำเนียม เจ้าอาวาสวัดภูลังกา เจ้าอาวาสวัดบ้านนางต้อมนะครับ รักษาการเจ้าอาวาสวัดภูลังการาชเจริญ ประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์ที่เคารพทุกรูป เรียนท่านรองสงัดสมศิริ ท่านกำนันกฤษณกร ใหญ่ขัน ท่านกำนันตำบลแขมนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการปฏิดาประสงค์ และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านภูลังกานะครับ ที่วันนี้ท่านเกียรติสละเวลามาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสวันนี้ พร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมส่งสการงานฌาปนกิจศพของคุณแม่บุญมี นิลเนตร ในวันนี้ซึ่งคุณแม่บุญมี นิลเนตรนะครับ ได้เสียชีวิตลงตั้งแต่วันที่ 30 ที่ผ่านมา ลูกหลานญาติพี่น้องได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ 127 นะครับ หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 11 ตำบลยาง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีญาติพี่น้องร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมสวดอภิธรรมมากพอสมควร กระผมนายสำรองสุรัตน์นะครับ ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพที่เป็นพิธีกรและขั้นตอนต่างๆ ในการบำเพ็ญกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่บุญมี นิลเนตร ในวันนี้หากการทำหน้าที่ของกระผมขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะใช้เวลาไม่นาน เพราะส่วนหนึ่งก็ทางภาครัฐนะครับ ทุกภาคส่วนก็ขอให้จัดงานดังกล่าวตามสมควร เพราะติดเรื่องความปลอดภัยกับโรคไข้โควิด-19 ที่กำลังระบาด และยังควบคุมไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ เพื่อป้องกันการเสี่ยงโรคต่างๆ นะครับ ครับ ส่วนกระผมจะได้นำเรียนขั้นตอนให้พี่น้องรับทราบในดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพิธี ในส่วนนี้ก็จะได้มอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ ส่วนการทอดผ้าบังสุกุลนั้น ก็ทางหลวงปู่ก็ให้ดำเนินการไปแล้ว ส่วนนี้ก็จะเหลือแต่ผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านกฤษณกรนะครับ ใจขันนะครับ ท่านกำนันตำบลแขม เดินทางมาจากอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ประธานทอดผ้าส่วนจุดสุดท้ายนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ก็กราบเรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับ มอบเงินเพื่อสาธารณกุศลนะครับ ต่างๆ ทั้งหมด 5-6 รายการนะครับ กราบเรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับ ด้านหน้าประธานนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ เชิญเจ้าภาพนะครับ ลูกหลานญาติเจ้าภาพนะครับ ครอบครัวใหญ่นะครับ วันนี้ เรียนเชิญนะครับ ก็จะมีมอบทั้งหมด 5-6 รายการนะครับ วันนี้ ครับลำดับแรกนะครับ ทางคณะเจ้าภาพนะครับ มอบเงินเพื่อบำรุงวัดบำรุงเมรุในสถานที่แห่งนี้ กราบเรียนเชิญตัวแทนไวยาวัจกรวัดนะครับ พ่อใหญ่อึ่งยุรญาติ มานะครับ มาอยู่ครับ เชิญครับ ครับวันนี้ถ้าเหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนี้ก็คงจะใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ดูรวบรัดขั้นตอนนะครับ
คุณพ่อหันหน้ามานำแน่
บำรุงวัดบำรุงเมรุนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ทาง คณะเจ้าภาพนะครับจะมอบ ทุนเพื่อสาธารณะในการ ศึกษาของโรงเรียนบ้านโพธิ์ลังกานะครับกราบเรียนเชิญ ตัวแทนนะครับ ท่านประธาน กรรมการสถานศึกษานะครับ คุณพ่อแท่น คุณสมานนะครับประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโพธิ์ลังกานะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบให้กับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ ตำบลยางนะครับ กราบเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลยางนะครับ กราบเรียนเชิญครับ ท่านรอง ประธานอสม.หมู่ 11นะครับ อาจารย์เนตรครับ ที่ ครับลำดับต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญ ตัวแทนอสม.นะครับหมู่ 6หมู่ 11นะครับ รับมอบอสม.หมู่ 6หมู่ 11พร้อมกันเลยนะครับ
หันหน้ามานำแน่ครับหันหน้ามานำแน่
ครับลำดับต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญท่านตัวแทนอกคร ทำหน้าที่รักษาความสงบ ประจำหมู่บ้านนะครับ ท่านรปต.ปายันคุณธรรมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ทางโรงสีข้าวชุมชนลังกาหมู่ 11 นะครับ จะมอบเงินให้กับทาง พ่อยืนรับค่าไฟของทางวัดอีกหนึ่งรอบนะครับ พ่อยืนรับค่าไฟจากทางเจ้าภาพอีกหนึ่งรอบนะครับ สองซอง รวมกัน อากราบเรียนเชิญท่านประธานโรงสีข้าวชุมชนนะครับ มอบให้กับทางเจ้าภาพนะครับ ก็ กราบเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพนะครับ ตามอัธยาศัย